มาแล้ว เอื้อยสิซื้อแท็บเล็ตให้เด้อบักหล้า เพิ่นว่า
เออ ไปแม่
มันก็แม่นอยู่ ความตั้งใจมันก็แม่นอยู่ แต่ว่า
เร็วๆ เร็วๆ บักหล้าอยากได้แล้ว บักหล้าอยากได้แล้ว ไวๆ ไวๆ
กูบ่เกี่ยวเด้อ กูหนีก่อน กูรับผิดชอบ เอา ผู้ใดนี่
บักหล้าข่อย เป็นตาฮัก
โอ้ย คือเนาะ ซุมื้อนี้หัดมีบักหลงบักหล้า
แน่นอน
เนี่ย เบิ่งหน้าเอื้อยคือไผหญ้าห่างนี่ สูบอยู่
โอ้ย อย่าว่าจังซั่น ซุมื้อนี้ผู้เฒ่ากำลังมาแรง
เนาะ
ว่าแต่บักหล้าเป็นตาฮักกันเนาะ
โอ้ย ไผบักหล้า ยามใดสิมาบักหล้ามึง
สิมา เดี๋ยวสิมา นัดไว้มื้อนี้ละ
ตรงปกอยู่บ่บักหล้ามึง ผู้ใดละมา
เอื้อย โอ้ย เอื้อยมีแต่ผู้งามๆ โอ้ย
นี่บ่บักหล้ามึง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน แม่ เบิ่ง เบิ่ง ใส่ เบิ่ง เบิ่งซอยแหน่ เบิ่งซอยแหน่
แม่น
แม่น
นี่บ่
บักหล้าก็บ่ตรงปก
แม่นบักหล้า
แม่นผู้นี้อยู่บ่ในหั้นนั่น
บักหล้าก็บ่ตรงปก
โทรศัพท์มันแตก มันเลยบ่ตรงเอื้อย บักหล้าได้ฮ้อนมาได้ดิ
บักหล้าได้ฮ้อนพร้อม
ได้ฮ้อน ได้ฮ้อน
เอาฝากเอื้อยเพิ่นซะ เอาฝากเอื้อย
เอื้อยครับ เปบักหล้าแน่ บักหล้าเป็นตาฮัก เป็นตาฮัก
ว้าว
เอื้อย เอื้อยว่าสิซื้อ
ตะแพง
แท็บเล็ตให้น้องอะนะ
ไปเลย ไปซื้อ ไปซื้อ
สมทบทุนการศึกษาซื้อให้บักหล้าแน่
เพราะว่าจะได้หยังก็สิให้
น้องเป็นตาฮักคือหยังนี่ บักหล้าเป็นตาฮักคือหยัง
เอ้ย
หมู่บ้านโอนให้ 3,000 ก็คือเสียดายจ้ะ
นี่ก็เสียวอีก ชุดนักเรียน ชุดนักเรียน
ไปแม่ ไปแม่
ไปแม่
บักหล้าอยากได้ชุดนักเรียน
เอาว่าน้องไปซื้อเถอะแม่
แล้ว นี่ ผมก็สิย้อมใหม่ได้ ปิดเทอมนี่สิย้อมหัวแดงแปดสี
เออ ฟ้าว ฟ้าว ฟ้าวโอน ฟ้าวจ่ายบักหล้าเร็วๆ ฟ้าวเป
นี่บักกระเป๋าซื้อมาให้น้อง
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ เขาซื้อมาเตรียมมาให้บักหล้า
อุ้ย เดี๋ยวมีเงินพร้อม
บักหล้า
20 บาท
บักหล้า เอาฮ้อนบักหล้าลงไปซะ
เอาบ่เอื้อย
บ่ เอื้อยบ่มัก เอื้อยอยากแขวเอื้อยผุ
เอาเลย เอาเลย
เอ้า
อันเงินเอื้อยโอนให้ 3,000 มื้อวานนั่น
บ่ทันพอใช้เบิดแล้ว
บ่ เอาคืนมาให้เอื้อยซะ เอื้อยว่า
โอ้ย เพิ่นว่า น้องอยากได้หยัง บักหล้าอยากได้หยัง เอื้อยสิซื้อให้
ไปแม่ ฟ้าวพาน้องไปซื้อ มึงน่ะตัวบอกน้อง
มาแล้ว เอื้อยสิซื้อแท็บเล็ตให้เด้อบักหล้า เพิ่นว่า
เออ ไปแม่
มันก็แม่นอยู่ ความตั้งใจมันก็แม่นอยู่ แต่ว่า
เร็วๆ เร็วๆ บักหล้าอยากได้แล้ว บักหล้าอยากได้แล้ว ไวๆ ไวๆ
กูบ่เกี่ยวเด้อ กูหนีก่อน กูรับผิดชอบ เอา กูหนีก่อน
เร็ว บักหล้าอยากได้แล้ว
สิไปบักหล้าอีหยัง
แท็บเล็ต แท็บเล็ต
มันแท็บลงแท็บเล็ตอีหยัง
บ่ว่าสิซื้อให้บักหล้าเด้
ส่งรูปผู้ใดมาให้เบิ่งนี่
ก็รูปเจ้าของนี่ล่ะ
โอ้ย มาบักหล้าอีกเลย อีหยังแล้วเบิ่งอัน มันพ่อใหญ่
เร็วๆ เร็วๆ บักหล้าอยากได้แท็บเล็ต โอ้ย อยากได้แท็บเล็ต
มาบักหล้าบักเลออีหยัง แล้วเบิ่งสุดลงรูปโปรไฟล์มาน่ะ หายกว่า
เอา
พระเอกเกาหลี
ไวๆ ไวๆ
จริงตุ่ม
ไวๆ ไวๆ เอาเงินมา แท็บเล็ต แท็บเล็ต
อันเงินโอนให้มื้อวาน 3,000 นั่นเอาคืนมาเด้อ
เฮ้ย บักหล้าซื้อแพมเพิร์สหมดแล้ว 3,000 นั่น
ซื้อแพมเพิร์ส
เร็วๆ เร็วๆ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ออกมาเอ้ย อีหยัง
เอ้ย
พ่อใหญ่เอาโลด
ปานนั้นว่าจะซื้อให้เอ้ย ว้าย ปานนั้นว่าจะซื้อแท็บเล็ตให้บักหล้า บักหล้าบ่ได้ซ้ำ จัง